ทางชันนะเนี่ย โอ้ยเนาะป๊อดนู่นมีไร่มีนามีสวนอยู่ในหลืบเขาของแท้ไอ้นี่ที่เราจะมาเก็บยอดนะครับไซโยเต้เนาะมันใหญ่เลยคันนี้ ลุงชอบแบบเนี้ยอ๋อนี่เป็นใหม่แล้วเลยนะ
มันมันมันอยู่ในป่า
อ๋อเป็นบ่อน้ำกลางป่าที่มีปลาเต็มไม้เต็มมือเยอะมากหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบตัวละแต่ว่าไฮไลท์คือนี่ สวัสดีครับ การที่มาเพชรบูรณ์ครั้งนี้ผมไม่ได้มาเที่ยวนะครับผมต้องการมาเรียนรู้วิถีชีวิตของคนที่นี่นะไม่ว่าจะเป็นงานปีใหม่ชนเผ่าม้ง งานแต่งชนเผ่าอิวเมียนนะครับแล้วตอนนี้คือผมก็มีแผนการเดินทาง เข้าไปในพื้นที่ที่ไม่ใช่สถานที่ท่องเที่ยวในตัวเขาค้อนะครับซึ่งหลายคนคิดว่า ใครๆก็ว่าผมมาเที่ยวแต่จริงคือผมมีนัด กับการมาใช้ชีวิตจริงๆนะครับ เนี่ยดูเส้นทางที่ผมจะไปครับนี่คือเส้นทางหลักที่เป็นเส้นทางท่องเที่ยวนะครับเนี่ยนี่คือจุด ประสงค์สำคัญที่ผมจะเข้าไป adventure นะวันนี้ผมจะเข้าไปในไร่ ของพี่ที่ติดต่อไว้ให้นะครับแล้วก็เดี๋ยวจะไป หาอาหารตามวิถีของเขาหาอาหารจากแหล่งธรรมชาตินะครับในโซนที่ว่าเอ้ย เขาค้อก็มีด้วยนะแต่ว่าถ้าเกิดเราเป็นคนนอกพื้นที่เราจะมาอย่างเงี้ยมันไม่ได้หรอกมันอันตรายแล้วก็เราไม่รู้จักใครนะ มาในรูปแบบของนักท่องเที่ยวแต่ว่ามาเส้นทางนี้คือใครๆก็ไม่เชื่อแต่ครั้งนี้ เดี๋ยวผมจะพาไปดูครับจะได้รู้ว่าเอ้ยเขาค้อก็มีวิถีแบบดั้งเดิมอยู่นะเพียงแต่ว่าต้องเข้าไปในเส้นทางแบบนี้ครับเส้นทางดินเดี๋ยวเจอกันนะครับทุกคนไปสุดอยู่ที่อันแน่อทัวร์นะ มาดูเส้นทางนะครับที่ผมได้เดินทางมานะครับอันนี้คือบอกก่อนนะครับครั้งแรกนะครับซึ่งมีพี่ที่นำทางเขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะขับนำทางไปเส้นนี้ให้ผมขับตามไปดูนะครับเพราะว่า กระรอกอุ้ยสีขาวกระรอกเผือก มันไปแล้วนะครับกระรอกเผือกโอ้โห สวยมากเป็นสีขาวเลยอ่ะไม่รู้ว่า เขาเรียกว่าอะไร กำลังตกใจอยู่กับกระรอกสีขาวครับ ไม่ดูทางเลย คนที่นัดไว้ก็ไปไหนแล้วก็ไม่รู้ครับอันนี้คือเส้นทางที่ไปไร่ไปสวนจริงๆนะครับไม่ใช่เส้นทางท่องเที่ยวย้ำอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปใช้ชีวิตกันนะครับว่าเส้นทางวันนี้จะเจออะไรบ้างนะครับเขาบอกว่า ถ้าหน้าฝนนี่ให้มาใหม่ <laughs> ไม่แพ้กับเส้นทางโหดที่เราอยู่ในแม่ฮ่องสอนนะครับนู่นน่ะ เห็นไหมเส้นทางที่เป็นภูเขานะอ่าเจอพี่คนที่นำทางแล้ว เส้นนี้น่าจะเป็นเส้นทางดินแล้วโอ้โห ถูกใจลุงอ่ะ <laughs> ดูมอเตอร์ไซค์ที่ขับเห็นไหมครับก็ยังแบบว่า โอ้โหดูปื๊ดอะเบรกนะครับนี่ เอาละครับทุกคน การเดินทางของเราของจริงต้องแบบนี้นะครับเดี๋ยวผมจะ ได้ไปเจอพี่เขาได้พูดคุยแล้วก็ได้ไปสัมผัสเรื่องราวนะครับจริงๆเขาบอกว่าให้ผมมานอนที่ไร่เขาเลยผมบอกว่า พร้อมเสมอ นะครับถ้าพี่บอกนะครับเนี่ยทางชันนะเนี่ย โอ้ยเนาะทุกคนเอาโอเคเดี๋ยวเราเดินทางกันต่อนะครับ โอ้โหทุกคน ดูเข้าโค้งดู ต้องฝีมือจริงๆแล้วก็ต้องแบบคนที่ขึ้นดอยจริงนี่คือมันเส้นทางออฟโรดที่ใฝ่ฝันเลยนะเนี่ยดู ดู อู้ อ๋อที่โท รถสวนทางไม่ได้นะเนี่ย โอ้โห นู่นต้องขึ้นเขาอีกแล้วดูนู่นนู่น ตอนนี้เราเดินทางผ่านถนนเส้นที่บอกเลยครับว่าถ้าหน้าฝนเนี่ยต้องมาลองใหม่ นะครับเพราะว่าเส้นทางเนี่ยมันโหดดี <laughs> แล้วก็น่าสนใจมากถ้าหน้าฝนนี่น่าจะต้องมีเพื่อนมามาสักคันหนึ่ง ตรงนี้หรือเปล่าทางที่เราจะต้องไปหาปลามีรถจอดอยู่หนึ่งคัน น่าจะใช่แหละนะครับเดี๋ยวไปจอดรถตรงด้านหน้าก่อนนะครับจะมีเนินอยู่ นะ นักท่องเที่ยวจะได้เห็นรถแน่ทัวร์อยู่กลางป่านะครับทุกคนอันนี้คือส่วนของชาวบ้านนะดูดิ ป๊อดนู่นมีไร่มีนามีสวนอยู่ในหลืบเขาของแท้ นะครับอันนี้คือน่าจะเป็นโซนที่เขามาเก็บผงเก็บผักแล้วก็น่าจะ มาหาของป่ามาหาปลาตามที่เขาอนุญาตให้หานะครับแล้วนี่คือนายพรานของเราครับกำลังรออยู่เลย นี่เดี๋ยวเข้าไปทักทายแล้วก็เดี๋ยวลองดูนะครับว่าเขาจะพาเรามาทำอะไรแต่ว่าต้องไปจอดรถด้านบนก่อนนะครับ เดี๋ยวมารู้จักนายพรานก่อนนะครับวันนี้นายพรานจะพาเราเข้าไปหาผัก หาปลา เก็บผลไม้นะครับเดี๋ยวขออนุญาตทักทายเจ้าถิ่นก่อนสวัสดีครับ
อืมครับ
ชื่ออะไรครับพี่
ชื่อโหน่งครับ
พี่นงนะครับเรียกพี่ดีกว่า <laughs> แล้ววันนี้ก็ต้องมาอาศัยเจ้าถิ่นพาไปนะครับเดี๋ยวเขาจะพาเราไปไหนบ้างครับวันนี้
อ่าลงไปเก็บลูกฟักฝั่งนู้นแล้วก็เดี๋ยวจะ ไปหาปลาฝั่งนี้แต่น่าจะเป็นช่วง
ครับ
ร่มๆสักหน่อย
ครับ
แล้วก็ตอนนี้เดี๋ยวลงไปฝั่งนู้นก่อน
อ๋อลงไปฝั่งนู้นอันนู้นไอ้ที่ว่ามีปลูกไร่อะไรนะครับเห็นไกลๆนะ
ฟักแมวครับ
ฝักแมวอ๋อ โอ้แล้วแล้วยังมีสวนอะไรอีกมากมายเลยมีต้นตาล
ข้าวโพดแล้วก็อะไรนะ
เขา
ถั่วลันเตา
ทุรันเตานะครับอืมนะโอ้ยตรงนี้ ปลูกอะไรครับเนี่ย
เซียนทอครับ
เซียนท้อกินได้ใช่ไหมครับ
กินได้ครับ
โอ้โหดูมีเซียนท้อเหลืองๆเต็มเต็มยอดไม้เลยอ่ะ
มันเหลืองแต่มันไม่ได้สุกนะมันมัน
อ้าวเหรอครับ
มันไม่สุกคาต้นครับพวกนี้
อ๋อมันต้องมาบอกอีกทีใช่ไหมครับเออลืมไปที่แม่ฮ่องสอนก็มีลุงนี่ความจำสั้นจัง
ใช่ครับ
ก็คืออันนี้คือเดี๋ยวเราก็จะเดินทางกันเลยใช่ไหมครับ
ครับ
โอเคงั้นเดี๋ยวเราเดินทางนะครับ ไปเก็บผักเก็บอะไรก่อนแล้วดูวิวธรรมชาติที่เป็นไอพื้นที่ที่เขาทำมาหากินนี่ผมชอบแล้วชอบไอตรงที่มันเป็นดอกหญ้าแล้วก็เป็นต้นเนี่ย อันนี้ต้นปาล์มหรือต้นตาลครับเนี่ย
ต้นคอครับ
ต้นค้อ
ใช่ครับ ดงค้อที่เขาเรียกเขาค้อเนี่ยครับ
อ๋อ แล้วก็ต้นตาล <laughs> เขาไม่แย้งเราสักนิดเลยนะ โชว์ความฉลาดน้อยให้คนดูดูอีกแล้วอ๋อต้นค้อคือต้นนี้คือต้นค้อ
ใช่ครับ
ประโยชน์ของต้นค้อนี่ทำอะไรบ้างครับ
ก็กินลูกนะครับไป
กินลูก
เอามาทำหลังคากระต๊อบหลังคาอะไรพวกนี้นะ
อืม ใช่นะอ๋อมันคือไอ้คล้ายๆใบตองกอหรือเปล่าไม่รู้คนละอย่างหรือเปล่าเนาะแต่ต้นนั้นมันจะไม่สูงขนาดนี้แต่ที่นี่เรียกต้นค้อ
ใช่ครับ
เลยเป็นที่มาของคำว่าเขาค้อ
ใช่ครับ
แล้วเขาทรายนะครับเขาอยู่เพชรบูรณ์ไหมครับ
อืมพิจิตร
ไม่ใช่ไม่ใช่ด้วยคนละเรื่องนะ เขารู้จักแต่เขาเมา เขาเมามีอยู่หนึ่งคนครับในในกล้องดูให้ดีนะเห็นไหมนั่นแหละเขาเมา <laughs> โอเคเดี๋ยวเข้าป่ากันนะครับทุกคน นี่ทางเดินภูเขาที่เอียงระดับ สี่สิบห้า องศานะครับตอนลงเนี่ย ก็ไม่เท่าไหร่ เดี๋ยวตอนขึ้นรู้จักนะครับพี่ก็บอกว่าเขาจะพามานอนที่กระท่อมตรงนั้นแหละนะครับแต่ว่ามันไม่มีห้องน้ำนะครับก็เลย ให้เราไปตั้งแคมป์นอนอีกที่หนึ่งนะครับซึ่งบอกเลยครับว่า รถยนต์เนี่ยมันมีทางมาด้วยเหรอ ตกลงมันคือรถไถหรือว่ารถแต๊กๆนะมันมีรอยล้อรถนะครับแต่ โฟร์ wheel นี่คือ โอ้โหก็น่าลุ้นนะแต่ต้องมาสองคันถ้ามืออาชีพเขาอาจจะมาคันเดียวก็ได้เนี่ย ชันมากแล้วดูดิเขาปลูกฟักแม้วอะไรสวยจริงๆนะครับ ชอบชอบบรรยากาศสวนในในที่นี้มากกลางหุบเขาอยู่ในหลืบ ปลอดซึ่งเสียงรบกวนจากภายนอกนะครับแล้วก็มีผักอะไรหากินผมมันต้อง feel นี้อะนะ สุดยอดเลยแต่ว่าระบบน้ำน่าจะมีอยู่ครับเห็นเขาเดินระบบน้ำมาน่าจะเป็นป่าป่าภูเขาแล้วก็จะมีเส้นทางที่เป็นหนึ่งเส้นทางที่เขาบอกว่าจริงๆอยากให้ผมมาเส้นนู้นเอารถมาจอดที่นู่นได้เลยนะครับถึงถึงที่กระท่อมนะครับแต่ว่าทางจะไกลแล้วก็จะโหดกว่านี้ก็คือจะเป็นแนวเนี้ยนะครับเขาเลยบอกว่าสงสารผมเพราะว่าผมจะต้องเดินทางไกลอีกเขาก็เลยบอกว่าเอาไปจอดตรงเนินนั้นพอนะครับแล้วก็เดี๋ยว เราจะลงไปด้านล่างนะครับเนี่ยดูรถจอดตรงนู้นนะครับมาจากภูเขาลูกนู้นนะครับทุกคนคนละลูกแล้วนะ โอเคเดี๋ยวเจอกันครับไป นี่เหมือนเราเดินทางเข้าป่าเลยทุกคน มีลำห้วยด้วยนะครับลำห้วยตรงนี้คือเป็นลำห้วยน้ำใสๆนะครับซึ่งเป็นลำห้วยหินที่นะครับโอ้ดูทุกคน ดูดีมากนะครับนี่ บรรยากาศการเดินป่าสิ่งที่เราชอบมันก็จะมักกลับมากับเรื่องราวที่เราไปสอดแสวงหานะครับแต่ว่าไม่แนะนำว่า ให้ไปพื้นที่ที่มันเสี่ยงภัยจนเกินไปครับเราควรมาพื้นที่ที่มีคนนำทางได้เพราะฉะนั้นแล้วเดี๋ยวเราจะไม่ปลอดภัย นะครับแล้วแล้วเราก็เดินทางมาถึง จุดที่เป็นไร่นะครับไร่ของคนที่นี่เห็นไหมครับทุกคน นั่นนะ เห็นไหม นกก็มีโอ้ยดงพริกเนี่ย นี่คือดงพริกนะครับพริกนี่คือปลูกไว้ขายหรือปลูกไว้อะไรครับเนี่ย
ขายครับ
แต่ไม่มีคนมาเก็บครับมันแห้งขนาดนี้
หมดต้นเลย
อ๋อ อันนี้นี่ไอ้นี่ที่เราจะมาเก็บยอดนะครับไซโยเต้เนาะ นะครับอ๋อหอ ดูครับบรรยากาศ ที่กระท่อมเนี่ยเอ่อมีอ้อยด้วยนะครับแล้วก็จะมีการปลูกข้าวโพดที่เขาบอกเลย วิวดีมาก นะครับเดี๋ยวเราจะไปที่กระท่อมนะครับ ถึงกระท่อมกลางภูเขาแล้วนะครับซึ่งอันนี้คือที่เราเห็นก็คือเนี่ย ใช้ชีวิตอยู่ได้นะครับน้ำมีนะ ประปาภูเขา โอ้โห ดูดีนะแต่ถ้าตอนเย็นกับตอนเช้าจะดีกว่าอันนี้คือขนาดตอนกลางวันอากาศยังไม่ร้อนนะจริงๆคือเห็นได้อย่างนี้แต่ว่าอากาศเย็นนะครับทุกคน โอ้โหมะละกอนี่เต็มต้นเลยนะอันนี้พันธุ์อะไรครับเนี่ยทำไมมันกลมจังอะ
ผ่านทางบ้าน
<laughs> พันธุ์ข้างบ้านมะกอพันธุ์ข้างบ้านจะกลมบล็อกขนาดนี้เลยนะ <laughs> เก็บผักกันครับ เราอยู่แม่ฮ่องสอนมานานไงเรารู้ไงว่า ยอดมันก็รับประทานได้ ชั้นเลิศอุ๊ย ยอดมันเหนียวเนอะ เหนียวเหมือนคนเก็บมาไม่รู้ครับ ดูดิงามมากอ่ะ โอ้นี่ ดูดิมันพันซะจนแบบว่าเหมือนเชือกเลยอ่ะ นี่ครับเดี๋ยวจะตามนายพรานไปนะครับนายพรานบอกว่า ผัดน้ำมันหอยก็อร่อยแกงก็ดี ต้มจิ้มน้ำพริกก็ได้ มันอ่อนนะเนี่ยทุกคน ลูกเนี่ยเขาบอกว่าจะเอาลูกที่มันไม่ค่อยมีหนามมันจะอร่อยนะครับเมื่อกี้เขาก็จะไปเก็บกันอันนี้คือผมให้เขาเก็บลูกนะเพราะว่าผมไม่มั่นใจว่าลูกนี่เขาจะใช้ยังไงปกติผมไม่กินผมจะกินผมจะกินลูกอ่อนนะครับ คือไม่อ่อนมากครับอ่อนกำลังดีนุ่มๆอ่ะ กินไหม <laughs> กินไหม เขาบอกว่าเอาไปกินก็ดีนะ แต่ปกติแล้วคือเขาเอาไปเลี้ยงสัตว์มันจะแข็งๆนะครับมันต้องเอาไปเข้าเครื่องโม่เครื่องบดผสมกับพวก หัวอาหารอะไรเงี้ยนะครับ อันนี้กินได้ไหมครับ กินได้ไหมนะ เข้าทางสิ วิตามินต้องมา <laughs> จะต้องไปหาโปรตีนต่อ กินได้นะครับนี่อ่า แต่ว่าต้มก่อนเดี๋ยวมันอืด โอ้พี่ ผิดรู โอ้ยครับครับมา กลับแล้วไปเอาปลาต่อนะครับทุกคนเอาแค่พอกินพอ จะเก็บไว้เป็นที่ระทึกนะครับนี่ ไอ้อ๋อ เนื้อว่ากระท้อนลูกเดิมนะครับ แหม ลูกอะไรนะ พลับใช่ไหมพี่ เซียนทอ เซียนทอ เซียนจริงๆ ยังกินไม่ได้ต้องรอสุกก่อนมันจะหอมๆอ่ะหนึ่งลูกเดี๋ยวขอไว้เป็นที่ระลึกนะมาสวนเขาก็ต้อง ได้ลองเก็บผลไม้เก็บผักในสวนเขานะครับ นี่ ฝีมือลุง ลุงไปยืมเข้ามา โอ้โหทุกคน มันเป็นปลาที่ มีอยู่ในบ่อครับ <laughs> เป็นปลาจีนนะครับอันนี้คือเป็นเมนูของเราในวันนี้ครับก็อาจจะมาหลามหรือเอามาทำอะไรกันนี่คือตัวแรก เพิ่งจะลงไปวางได้ไม่เกินสิบนาทีน่าจะมีปลาเยอะ เดี๋ยวไปดูตัวต่อไปแล้วก็ อีกหลายๆตัวนะครับเพราะว่าเราจะไม่ได้เอาข่ายลงทีเดียวตอนแรกผมให้นายพรานเอาข่ายไปลงแต่ครั้นี้ เราเตรียมอันนี้มานี่ สวิง เราจะไปเอาปลาธรรมชาติไม่ว่าจะเป็นปลาดำหรือปลาซิวปลาสร้อยปลาทรายปลาลากกล้วยเดี๋ยวเอาเบิร์ดนะเพราะว่าวันนี้เราจะใช้ชีวิตจริงๆ อยู่กับพี่น้องคนเขาค้อนะครับทุกคน อ่าตัวนี้ฝากไว้ก่อนนะเดี๋ยวผมเอาตัวต่อไปก่อนทุกคนเดี๋ยวไปช่วยเขากู้ปลาก่อน นี่ลองดูเนี่ย โอ้ไซส์ดีเนี่ย แต่ปลางี้ก้างเยอะหน่อยเดี๋ยวมานะครับลงก่อน โอ้ โอ้ โอ้ดูทาง ลงขับมาแป๊บเดียวคือเจอแต่ดงดงทุ่งหญ้านะครับทุ่งหญ้านี่คือสูงสูงมากเลยแล้วก็คันด้วยนะ อันนี้คือ เดี๋ยวลงห้วยไปช็อตปลาแป๊บหนึ่งนะครับน้ำไอ้ตะข่ายทิ้งช่วงไว้นิดนึงปลามาเยอะให้มันติดเต็มๆแบบเป็นพืชๆเลยแบบให้อลังการงานสร้างเลยนะครับทุกคน จะได้เห็นความอุดมสมบูรณ์ของธรรมชาติที่นี่นะครับแล้วก็การที่เขาใช้แหล่งน้ำธรรมชาติหรือแม้กระทั่งการใช้พื้นที่เนี่ย ในการเลี้ยงปลาเพาะปลูกเนี่ยมันอุดมสมบูรณ์แล้วก็มันทำให้ พืชผลทางการเกษตรหรือการผลิตเนี่ย มีมากน้อยขนาดไหนนะครับอ่ะโอเคเดี๋ยวค่อยๆลงก่อนนะครับนี่มันจะเป็นทางลงเขาชันๆนิดนึงนะครับนะ อ่ะเดี๋ยวไปดูบรรยากาศการหาปลาได้เลยครับนะ รับรองว่าสุดแน่นอนนี่ ชันนะครับ นี่เสียงน้ำไหลครับอันนี้เป็นน้ำห้วยนะครับนะ คนละหมายกับที่เราไปดูเมื่อกี้นะคนละหมายกัน มันมีสองหมาย โอ้โหได้ยินเสียงน้ำแล้วครับทุกคนไป ยังไงวะเนี่ย เราจะลอดรูละลอดอุโมงค์ละ
ค่อยๆลอดมานะ
ครับ ดูอะไรเกี่ยวขาวะ อะไรเกี่ยวขาวะ
มาฝั่งนี้ไม่ได้
ไม่ไรพี่ไม่ไรได้
เนี่ยมาขึ้นฝั่งนี้แหละ
ไอ เออเอาไป มันใหญ่เลยคราวนี้ ลุงชอบแบบเนี้ย ดูลุง ว้าวเจอน้ำแล้วทุกคน เย้ เดี๋ยวให้เจ้าถิ่นน้ำร่องดีกว่าผมไม่แน่ใจว่าปลามันอยู่ในใต้หินหรือเปล่าให้เจ้าถิ่นน้ำก่อนเดี๋ยวเราไปกวนปลาแต่ปลาหายไม่ต้องเลยไม่ได้รับประทานกันพอดี อยู่ใต้โคนหินนะไล่เหรอ ดูดูพี่ก่อน เดี๋ยวลุงจะเอาตรงอื่นมั้งคือเราจะไล่ขึ้นไปข้างบนนะครับ มันน่าจะอยู่ตามเบื้องน้ำขนาดใหญ่ตรงนี้มันซ่อนอยู่ใต้โคนหิน อ่ะเขาลงแล้วเราก็จะลงตรงนี้ ลองดูเผื่อลุงจะมีความสามารถแล้วก็มีโชค ใส่เข้าเลยนะ ผมเล่นได้คนเห็นเลย อือหือ สว่าง <laughs> สว่างคาตาอ๋อมันเป็นงี้นะ
เออเนี่ยไม่เคยเหมือนกัน
น้ำมันน้อยอ่ะ ถ้าทางจะต้องไปปลดตะคัดจริงๆเถอะมั้ง
ใช่แล้วครับ
เห็นมีแต่ตัวน้อยๆอ่ะ
ฝั่งนู้นอ่ะ ติดเต็มข่ายหมดแล้วน่ะ
เหรอครับ ย้ายไปทางนู้นก็ได้นะครับเพราะว่ารู้สึกว่ามันจะน้ำน้อยมากเลยอ่ะ มีแต่ตัว แมงมุมน้ำมีขี้หิน ไม่น่าจะมีปลาครับน่าจะเสร็จ คนที่นี่ไปหมดแล้ว ก็ใช้วิธีแบบขูดหินแล้วก็เหยียบเหยียบเหยียบ ลองวิธีลุงบ้างนะดูลุงใช้วิธีที่เรียนมาจากชนเผ่ากะเหรี่ยง ไม่ได้หรอก <laughs> ขึ้นไปข้างบนดีกว่า ไม่มีครับดูแล้วดูดูจากการแล้ว น้ำมันน้อยมาก สาธุ เต็มเลย <laughs> ขี้หิน มาเถอะ ปลาที่อยู่ในตะข่ายนะ
ขึ้นทางถนนนี่แหละ
ได้ครับพอดีว่าไอเนี้ยปลาน้ำมันน้อยไงแล้วปลาก็ไม่ค่อยมี แล้วปลาก็มีแต่ตัวเล็ก นี่คือผักกูดที่ผมจะไปปลูกต่อนะครับ <laughs> เขาบอกเอาไปเลยเยอะมาก ธรรมชาติสร้างสรรค์นะครับเนี่ย ลุงชอบมากเลยผักกูดเนี่ยเห็นทีไรก็คือแบบ มัน มันเย้ายวนชวนให้ลุงแบบต้องดึงมา ไปทุกคน ไม่ใช่เอาผักกูดป่าไปไม่ต้องนะต้องเอาผักกูดที่กินได้นะ จะตัดเอาใบมันออก ทางรกดีมากครับผ่านป่ากล้วยมาดูเส้นทางคือป่า เป็นหนองน้ำกลางป่าถึงว่าแล้วมีปลาไม่แน่ใจเขาปล่อยหรือว่ายังไงนี่หนามล้วนๆเลยนะ โอ้โห อุ้ย โอ้ย โอ้ย โอ้ เดี๋ยวลงน้ำแล้วโอ้เขาเตรียมเอาปลาแล้ว วางตรงไหนครับอ๋อถึงแล้วนะ อันนี้เป็น แต่ว่าปล่อยเลี้ยงหรือว่ามันมาเองตามธรรมชาติครับเนี่ย
ธรรมชาติครับ
อ๋อเหรอที่ได้เมื่อกี้ที่เอาไปนี่คือปลาธรรมชาติเลยนะ
ใช่ครับ
แต่ว่าไม่ค่อยมีคนมาเอาเพราะมันอยู่ไกลหรือว่าไงครับ
ไม่ค่อยมีใครรู้ว่าตรงนี้มันมีบ่อ
อ๋อนี่เป็นไม้รับเลยนะ
มันมันมันอยู่ในป่า
อ๋อเป็นบ่อน้ำกลางป่าที่มีปลา เอาละโว้ยเจอแล้วเดี๋ยวไปเอากัน ตะข่ายอยู่ไหนครับ
อยู่เนี่ยครับ
อ๋อตรงนี้นะ เอาโอเคอ๋อนี่เห็นแล้วตะข่ายมีปลาดิ้นอยู่ เป็นบ่อน้ำลึกลับกลางป่ามีปลาซ่อนอยู่เงินมากเดี๋ยวรับรองว่า ได้เห็นเป็นตะคัดแน่นอนครับ มองไม่ได้เลย คือตอนนี้ผมกำลังใช้ความสามารถพิเศษครับปีน ต้นไม้ที่ล้มอยู่กลางน้ำนะครับแล้วก็เดินไปดูที่เขาวางตะข่ายครับซึ่งเดี๋ยวนายพรานเราจะลงไปเอาแล้วนะครับเมื่อกี้ปลามันที่ตรงนี้เต็มเลย ดูเหมือนไม่มีปลานะครับมันเป็นหมายลึกลับกลางป่า ที่ดูแล้วมันน่าจะไม่มีอะไรแต่มันมีครับมันมีปลาที่ หลุดออกมาอยู่นะครับ เอาละเอาละ รอพรานลงมาเอาปลาก่อน นี่ มาแล้วพรานมาแล้ว อู้ ยังไงทุกคน น้ำลึกนะ ขี้โคลนหรือว่าอะไรครับที่ลึกอ่ะ
ที่โคนครับ
ขี้โคลนลึกอื
หวายเพียบเลย
ม โอ้นี่ปลานั่นปลาจีนหรือเปล่าครับที่ไม่เห็นตัวนั้นก็คือเป็นปลาจีนเนาะ
ปลาปลาปลานวลจันทร์
นวลจันทร์เออดูนะครับทุกคนดูปลานะโอ้โหดิ้นแผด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 เลยนายพรานเรา ลงไปครึ่งอกแล้วมันยังมีอยู่นะครับเห็นไหมดิ้นตรงซ้ายมือของท่านผู้ชมเห็นไหม แต่ว่าขวามือของนายพรานนั่นคือกำลังดิ้นเลยเห็นไหมครับ ไม่รู้ว่าตรงนี้มีหรือเปล่าเพราะว่ามันน่าจะติดอยู่ในข่ายน้ำลึกหรือเปล่าแต่ว่าเท่าที่เห็นนี่คือ พอกินแล้วนะครับ อือหือเต็มไม้เต็มมือ ได้อยู่นะ ปกติมาเอาบ่อยไหมครับที่เนี่ย
นานๆว่างถ้าว่างจะมานั่งเล่นอยู่แถวนี้
อืม อือหืออากาศเย็นเยือกเลยนะ <laughs> เย็นจับใจไม่อยากบอกเลยขนาดไม่ลงน้ำยังเย็นจับใจโอ้นี่ เถาวัลย์ต้องมาแล้วครับทุกคน ดูดิเดี๋ยวดูนายพรานเอาปลาแบกขึ้นมาจากน้ำนะครับ นี่ถ้าเราไล่นี่ก็คือน่าจะติดอีกเยอะเนาะนี่ขนาดเราไม่ได้ไล่เราปล่อยนิ่งๆนะเฉยๆนะ
ใช่ครับ
เราแค่ปากเดียวพอเรากลัวแบบว่าหิ้วกลับไปบนภูเขาไม่หมดเพราะทางขึ้นได้สี่สิบห้าองศาเลยโอ้ได้อีกแล้วทุกคน โอ้โห นวลจันทร์ล้วนๆเลยนะ
สายนี้ทั้งนั้นเลย
อืม ไซส์หลุดออกจากบ่อหรือว่าไซส์ปล่อยกัน <laughs>
ปล่อย เหมือนเขาปล่อยนานแล้วอะครับ
แล้วก็ไม่มาดูไม่มายายแยแสแล้วก็
ใช่ครับ
ไม่มาเลี้ยง ไม่มาเอา
อือหือปลายังหนาวเลย
คนจะเหลือ อ่านปลายังหนาว โอ้โหดูเป็นพืชเลยนะครับ ในพานบอกว่ามีเต่าด้วยนะครับแต่ว่าเราไม่เอานะครับเดี๋ยวเราจะปล่อยนะแต่ว่าอาจจะเอาแกะดูเป็นเต่าอะไรอยากดูว่าเต่าในป่าที่เนี่ยมันเป็นเต่าอะไรน่าจะเป็นเต่านาแล้วมันก็ไม่มีนานะ
โอ้แถวนี้เต่าเยอะครับ
อ๋อครับ
เต่าเยอะมาก
อืมเต่าเยอะมาก
ต้องเลย
โอ้โหนี่ไปแล้วไปแล้วมีตัวช่วยแล้วมีสวิงแล้วเดี๋ยว ปลดเต่าให้ดูหน่อยสักตัวครับเดี๋ยว จะเอามาให้ทุกคนดูแล้วก็จะปล่อยมันคืนสู่ธรรมชาตินะครับไม่รับประทานนะทีนี้เขาก็อนุรักษ์อยู่นะครับเพราะมันเป็นสัตว์ คุ้มครองนั่นไม่รู้ว่าหลุดไปยัง แต่ต้องระวังนิดนึงน่าจะเป็นเต่าดำ เต่าหับหรือเปล่าไม่แน่ใจคล้ายๆเต่าหับนะดูด้วยสายตาเพราะว่าผมเคย เห็นอยู่ที่บ้านครับที่บ้านผมเยอะมากมันจะหับล่างหับบน นะครับเดี๋ยวให้นายพรานแกะก่อนนี่ ทีมงาน นะครับผู้ช่วยครับ อุ้ยที่ผู้ช่วยก็มีนะนั่นน่ะ ผู้ช่วยได้แกะแล้ว <laughs> ลงแล้วก็ อ่าเต่ามาแล้วทุกคนเดี๋ยวดูเต่า เต่ามาแล้วนะครับเดี๋ยวดูเต่าครับนู่นนายพรานเอาขึ้นมาแล้วเดี๋ยวปลดปลาด้วยไป นี่โอ้โหนี่ปลายังไม่หมดนะครับทุกคน นี่คือเพิ่งเริ่มต้นนะครับแล้วก็ยังเก็บอยู่ เกือบไปสิบตัวแล้วไหนพี่ขอดูหน่อยโอ้นี่ อ๋อไซส์เท่าๆกันเลย ดู นี่ พอปลานวลจันทร์อันเนี้ยมันต้องสับก้างให้แหลกไงหรือไม่ก็ต้มให้ก้างมันนิ่มไม่งั้นจะติดคอ นะครับก็ จะได้เป็นอาหารแล้วก็จะนำกลับไปเป็นของฝากกับพวกพี่ๆด้วยนะเพราะว่าถือว่าเป็น trophy นะครับมันมันลงบางทีก็ต้องเอาไปเผื่ออย่างเช่นเราไปหาปลากันน้องๆที่แม่ฮ่องสอนก็จะเป็นแบบนี้เลย เยอะมากหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบตัวละแต่ว่าไฮไลท์คือนี่ เต่าที่ผมเห็นตอนแรกผมคิดว่าเต่าอะไรผมมองไกลๆพอเห็นหลังเริ่มชัดเจนดูรูปทรงมัน นะ นี่เห็นไหม มันจะมีความพิเศษก็คือมัน กระดกกระดองนะปิดท้ายปิดหัวได้อันนี้บ้านผมเรียกว่าเต่าหับนะครับ แม่ผมบอกว่าถ้าเกิดเห็นเต่าแบบนี้คือมันจะหับเงินหับทองคือให้มีเงินมีทองไหลมาเทมาแล้วก็ ปล่อยมันไปอย่าไปยุ่งกับมันเพราะว่าเออไม่อยากเลี้ยงเพราะมันเป็นสัตว์ที่เอออยู่กับธรรมชาติจริงๆแล้วก็ที่สำคัญ มันเป็นสัตว์คุ้มครองนะครับ เอามากินไม่ได้เอามาเลี้ยงก็ ไม่ดีนะปล่อยมันอยู่ตามธรรมชาติให้มันเพาะพันธุ์แพร่พันธุ์ของมันไปนะครับอันนี้เดี๋ยว เราจะปล่อยเลยพี่เนาะ โอเคนะตามนั้นครับทุกคนนะเดี๋ยวเดี๋ยวเก็บตะข่ายแล้วขึ้นจะไปทำอาหารกันที่กระท่อมนะครับเพราะว่าอันนี้คือได้เยอะแล้วแต่ถ้าเกิดได้ปลาแปลกๆอะไรละเดี๋ยวผมจะให้ดูอีกทีหนึ่งแล้วก็ไม่แน่ใจว่าจะมีพันธุ์ปลาอะไรบ้างในบ่อปลาร้างกลางป่านะครับทุกคน โอ้ย โอ้ย อ้าวกลับแล้วนะครับสิบกว่าตัว จะปล่อยเต่านะครับทุกคน อันนี้คือเต่าหับที่ได้ในป่า หับเงินหับทองนะลูกนะ อายุดีมีแฮงมีโชคมีลาภมันมัน เอาไป เดี๋ยวมันก็จะจะไปมันเองนะครับ อันนี้คือปล่อยไว้นะ ก็เดี๋ยวขอบคุณนายพรานนะครับพรานหนุ่ยแล้วก็พรานวิทย์มากเลยที่ให้ผมได้เข้ามาเยี่ยมชมบรรยากาศในป่าที่ ไม่ค่อยมีนักท่องเที่ยวเข้ามาครับ มันได้ เข้าถึงวิถีชีวิตของคนบนดอยอันแท้จริงที่เขาค้อครับแล้วเจอกันใน อี พี หน้าครับ ดูนะครับว่าผมจะไปไหนยังไง แต่ว่าเดี๋ยวต้องทำอาหารกินก่อนนะครับ โอเค ไป